สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับ AI หน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนาชยาหนูภูทรนะคะ ชั้นปี 2 สารสนเทศศาสตร์ค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ AI ช่วยสร้างผลงานและพัฒนาทักษะให้กับศิลปินหรือไม่เพราะเหตุใด
คิดว่า AI ช่วย support ศิลปินในบางส่วนค่ะทำให้ศิลปินได้ทำงานง่ายขึ้นค่ะ
ข้อที่สองนะคะ หากนำ AI มาใช้จริง การใช้ในขอบเขตใดจึงจะยอมรับได้
ขอบเขตของ AI ก็คิดว่าช่วย support ค่ะ แบบเช่นช่วยคิด concept หาไอเดียค่ะ
ชื่อพาค่ะเรียน 2D Animation ค่ะ
คือพายคิดว่าเราจะสามารถหาทางตรงกลางระหว่าง Creator กับ AI ได้หรือไม่คะคือสมมติถ้าว่าได้จะทำได้อย่างไร
ถ้าให้แบ่งเป็นงานนะคะ อย่างเช่นแบบว่า Creative ก็ทำงานในส่วนของการคิดสร้างสรรค์แล้วก็ค่อยให้ AI ช่วยในการแบบ gen หรือว่าแบบแบ่งตัวอย่างงานออกมาที่แบบน่าสนใจแล้วศิลปินก็แบบว่าเลือกงานที่คิดว่าน่าเอามาทำเป็นงานต่อยอดได้ แต่ว่าห้ามน้อง AI มาอยู่กับงานจริงๆที่ให้เป็นหลักค่ะ
คือเพื่อนคิดว่าการใช้ AI เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อ artist หรือไออุตสาหกรรมไอแอนิเมชันอย่างไรบ้างคะ
ถ้าในปัจจุบันนี้ก็อาจจะเห็นจากข่าวหรืออาจจะหลายสื่อนะคะที่แบบว่าเหมือนทำให้เราเห็นว่า AI มีส่วนที่ว่าทำให้งานของเราหยุดชะงักหรืองานของเราแบบว่ามีการแบบดึงคนออกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะส่งผลกระทบจริงๆค่ะ
ค่ะชื่อออมนะคะมาจาก iMac ปีหนึ่ง
น้องออมมีความกังวลเกี่ยวกับการใช้ Generative Art หรือไม่คะอย่างไร
มีความกังวลค่ะ เพราะว่าบางครั้งอุตสาหกรรมใช้ AI มาแทนการทำงานของ artist แล้วทำให้หนูคิดว่าบางครั้งคือตำแหน่งที่หนูอยากทำงานอาจจะถูกลดคุณค่าลงหรือเปล่า
น้องออมมีทัศนคติในการใช้ AI ในการสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรคะ
หนูส่วนหนูจะช่วยในการหา reference มากกว่าค่ะ พวกท่าที่ไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะใช้ในการเอาภาพในหัวที่หนูยังไม่สามารถเอาออกมาได้ แต่ว่าไม่ใช้แทนการทำงานหลัก
สวัสดีค่ะ ชื่อครีมนะคะ เป็นนักศึกษาปี 2 สาขา iMac เรียน Animation 2D ค่ะ
การ Generate Art นั้นมีประโยชน์ต่อ Artist และอุตสาหกรรมแอนิเมชันหรือไม่อย่างไรคะ
มีค่ะ อาจจะช่วยประหยัดเวลาในตรงนั้นได้ แล้วก็เอามาทำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ นักศึกษาอยากให้ Generate Art นำมาใช้ในด้านใดของสังคมหรือวงการศิลปะเพราะเหตุใดคะ
เราเอามาใช้ในการทำ process แรก ๆ ของงานได้ค่ะ Animation อะไรอะไรพวกนี้ค่ะ
ชื่อวุ้นเส้นค่ะ มาจากสารสนเทศ iMac 2D Animation
นักศึกษาคิดว่าในอนาคตการฝึกวาดภาพแบบดั้งเดิมจะยังมีความสำคัญอยู่ไหม เพราะเหตุใด เมื่อ AI สามารถสร้างผลงานศิลปะได้รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับมนุษย์ค่ะ
คิดว่ายังไงวาด
การฝึกฝนแบบดั้งเดิมไหมก็ดีกว่ามันเหมือนเป็นการฝึกAI ก็ไม่ได้ มี ความลึกซึ้งในงานศิลปะเท่าเราคือรูปบางรูปเนี่ยมันก็ยังแข็งๆอยู่มันยังดูเหมือน แค่เป็นภาพที่ไม่มีความหมายอะค่ะ
ข้อสุดท้ายนะคะข้อ10คาดหวังในการจัดการจากภาครัฐหรือไม่อย่างไรค่ะ
ก็อยากให้ทางภาครัฐเนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนที่ยัง ไม่รู้ถึงความผิดชอบชั่วดีการใช้ AI ในเชิงพาณิชย์ค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะ